ครับ ก็ขอกราบสวัสดี เพื่อนๆชาว เฟซบุ๊ก และก็ชาวยูทูบทุกท่าน ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตพูดภาษากลางนะครับ ถึงจะงองแงไปหน่อยก็ คงจะไม่ว่ากันเพราะผมเป็นคนใต้ พูดภาษากลางไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ครับ พูดกลางบ้างใต้บ้าง วันนี้นะครับผมมีเรื่องราวของศิลปินนักร้องท่านหนึ่ง ผู้พิการทางด้านสายตา ครับผมชื่อว่า น้องมอส หรือว่า นายธนขวัญ รื่นชน หรือว่ามอสเสียงเด็ดเพชรชูวงศ์ วันนี้ผมมี ชีวประวัติส่วนตัวของเขา บางตอนบางส่วน มาเล่าให้ฟัง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้เพื่อนๆ ติดตามรับชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ กด ซับสไครบ์กับหัวหอมให้ผมด้วยนะครับ เชิญรับชมและรับฟังครับ
สวัสดีครับผมมอสเสียงเด็ดเพชรชูวงศ์ครับผู้พิการทางด้านสายตานะครับ วันนี้ ผมจะมาเล่าชีวประวัติของผม ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน กว่าจะมาเป็นมอสเสียงเด็ดเพชรชูวงศ์ได้ก็ เรื่องราวเป็นยังไง เรามาฟังกันเลยครับ ผมชื่อธนาฝันรื่นชนนะครับ หรือว่าเด็กชายมอสในยุคนู้น นะ พอมีพอกิน ชีวิตในวัยเด็กตอนนู้นหลายๆคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ เขาว่ากันมาแบบนี้แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะไปล่วงรู้อะไร มากมายได้เพราะตอนนั้นเรายังแบบเบาะอยู่ เพียงแต่เขาพูดกันต่อๆมาว่า ผมเนี่ยไม่ครบกำหนดคลอดนะครับ เกิดมาเนี่ย แปดเดือน ไม่ถึงเก้าเดือนดีแต่ก็หลุดออกมา น้ำหนักตัวประมาณเก้าขีดประมาณเนี้ยขวด ประมาณประมาณประมาณเท่านี้เท่าขวดน้ำปลาเนี่ยประมาณประมาณแขนนี่ได้มั้งเนี่ย นะขวดน้ำปลาเท่าไหร่นะ ประมาณแขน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 ผมนี่ได้มั้งเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเขาต้องพา เข้า ตู้อบด่วนเพราะว่าเด็กไม่แข็งแรง หมอก็บอกว่าเฮ้ยทำใจเถอะนะ ทำใจเถอะ เขาอาจจะไม่รอดก็ได้ ผลสรุปแล้ว เข้าตู้อบ ก็รอดออกมาก็มานอนพักฟื้นที่โรงพยาบาลอีกไม่บอกว่าโรงพยาบาลไหน เด็กข้างๆเตียงตายกันละงมเลยนะที่ว่าไม่ครบกำหนดคลอดเด็กก็ น้ำหนักไม่พอมั่งเด็กไม่แข็งแรงมั่งก็ตายข้างเตียงก็ตาย บรรดาญาติญาติใจหายเลยนะครับ มีผมคนเดียวที่รอด ที่ไม่ตายแต่ว่า มันสูญเสียดวงตาไปเท่านั้นเอง สองข้างเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราก็เลยกลายเป็นผู้พิการทางด้านสายตาตั้งแต่บัดนั้นเลย ตั้งแต่ผมยังแบบเบาะนะครับ บ้างก็ว่ากันว่า หมอเอาเข้าตู้อบแล้วก็ ไม่เอาผ้าปิดตา หมอปล่อยปละละเลย บางคนบอกเฮ้ยมึงเอาเรื่องได้นะเนี่ย หมอตอนป่านนี้ผิดหมอทำแบบนี้เขาเรียกว่าสับเพร่าแล้วก็ผิดจรรยาบรรณนะครับ ไม่ดูแลคนไข้ไม่ดูแลอะไรเรียบร้อยปล่อยปละละเลยพอรู้แล้วอาจจะโดนไล่ออกจากหมอทันที ฟ้องร้องก็โดนไล่ออกทันทีแล้วหมอหมอแบบเนี้ยนะครับไม่มีคำว่ายกเว้นเพราะว่า ถ้าพลาดพลั้งขึ้นมาถึงตายได้ ผมว่าเฮ้ยอย่าไปนึกอะไรมาเลยเพราะว่าหนึ่งมันอาจจะเป็นเวรเป็นกรรมของเรา สองมันอาจจะอะไรสักอย่างที่เราจะต้องกลายเป็นคนแบบนี้นะครับ พออยู่ต่อมาได้ไม่นาน กลับมานอนที่บ้านพักฟื้นที่บ้าน หยุดหายใจปั๊บเฮ้ย ญาติญาติเศร้าโศกเสียใจไปกันมาก เขาคงจะคิดว่าผมเนี่ยไปแน่แล้วคราวนี้ มีคนบอกว่าเออ ถ้ารอดก็รอดถ้าไม่รอดก็เผามันซะจบ ไปอะไรมากมาย สรุปแล้วเขาพาไปหาหมอตอนนั้นตัวเย็นเลยนะครับนะฮะตัวเย็นแล้วแต่ว่า เขาพาไปหาหมอโบราณสมัยก่อนนี่หมอที่เขาไอ้ช่วงยุคที่ผมเกิดนี่หมอเกี่ยวกับพ่นยาอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกเวทมนต์คาถาเนี่ยยังไม่หายปะยังพอมีให้เรียนกันบ้างนะครับ หมอล้วงคอนี่ เอายาอะไรมานั่นผมก็ไม่รู้ นะครับไม่รู้ว่า ท่านพร่ำเวทมนต์อะไรมาผมก็เลยรอดตั้งแต่บัดนั้น นะครับ พอรอดมาปุ๊บพ่อแม่แยกทางกันได้อีกด้วย พอรู้ว่าตาผมเสียแล้วไปเลยครับ ไปแล้วก็ไม่กลับมาหาผมอีกเลย ตั้งแต่บัดนั้น นะครับ แต่ถามว่าท่านยังมีชีวิตอยู่มีชีวิตอยู่ฮะแต่ว่าผมก็ไม่เคย อยู่กับพ่อกับแม่ตัวเองแท้ๆสักทีไม่เคยอยู่ด้วยกันสักทีนะครับเป็นอันต้องพลัดพรากกันมาตลอดแต่จะไปรู้แล้วว่าพลัดพรากกันเรื่องอะไร นะครับ หลังจากพ่อแม่แยกทางกันไปแล้วผมก็ไม่เคยอยู่กับพ่อแม่แท้ๆสักทีพลาดกันอีกนะครับพลัดพรากจากกันตลอดแต่ว่าอย่าไป พูดถึงตรงนี้ว่าพลาดจากกันเรื่องอะไรนะครับ มาว่าถึงตรงนี้ดีกว่านะครับ ผมก็อยู่กับพ่อใหญ่แล้วก็แม่ใหญ่มาเรื่อยมาเป็นเด็กชาวสวน เรื่อยมา เวลาเขาออกไร่ออกนาออกสวน ฮะไอ้หนู ไปสวนลูกเฮ้ยว่างั้น ไปสวนไปสวน น่าไม่ปล่อยอยู่บ้านคนเดียวหรอกเป็นห่วง แม่ใหญ่ว่า พอไปสวนทีนี้ไปปุ๊บ ไอ้โดยการที่ผมชอบเล่นน้ำเป็นอาชีพนะครับไปก็ไม่ค่อยได้ช่วงนั้นเป็นเด็กก็ไม่ค่อยได้ช่วยอะไรประมาณอายุสักประมาณสัก หกเจ็ดขวบมานั้นนะช่วงนั้นก็ อะไรที่ทำได้ก็ทำได้อะไรที่ทำไม่ได้ก็ไม่ช่วยเล่นน้ำชอบเล่นน้ำผมช่วงนั้น นะครับ ด้วยการที่เราเขาเลี้ยงเราในน้ำนี่เอง มันทำให้เรา ยืนอยู่บนจมูกมัจจุราชอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ช่วงเวลาวันหนึ่ง ตอนเย็นมันก็โพเพลแล้วละ ตะวันใกล้จะตกดินอยู่แล้วผมบอกแม่ เดี๋ยวผมขึ้นบ้านก่อนนะขึ้นกระต๊อบก่อน นะเดี๋ยวไปเจอกับ ผู้คนนู้นเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนก่อน เออไปแล้วไอ้เดี๋ยวแม่ถางหญ้าแป๊บนึงจะตามไปว่างั้น ผมก็เลยไปทีนี้ ว่ายน้ำท่านนึกภาพออกเนี่ยผมทำให้ดูนะ ว่ายน้ำเหมือนว่ายน้ำตีกันตีกรรเชียงอะนะครับมือมันยื่นมาแบบเนี้ย นะครับ แล้วมือยื่นกันแล้วตัวก็ไปเงี้ยเงี้ยเงี้ย ช่วงนั้นเป็นช่วงสัตว์เลื้อยคลานออกหากินแล้ว มันก็เลยว่า ไม่รู้มีอะไรชนิดหนึ่งมากัดที่ข้อมือผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปั๊บ โดดขึ้น ตะลิ่งทันที อยู่ห่างแค่ไหนไม่รู้แต่โดดกระโจนพรวดเดียวขึ้นทันที พร้อมกับตะโกนโวยวายว่าอะไรกัดมาช่วยหน่อยเร็ววางมาช่วยหน่อยนอน ขึ้นมาดูญาติญาติขึ้นมาดูกันเต็มไปหมดนะครับ เฮ้ย เลือดมันเป็นสีดำนี่วันเนี้ย เฮ้ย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 เอาพริกมาให้กินดิ เลยเอาพริกขี้หนูมาให้กินพริกขี้หนูตัวน่ะ กินไปสองสามเม็ดไม่เผ็ดเลย ไม่เผ็ดแล้วนะครับ ไม่รู้สึกอะไรเลยชาไปหมดเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้การแล้ว เอามันไปโรงพยาบาลดีกว่ามันไม่งั้นไปแน่ นะครับ นั่งรถไปโรงพยาบาลแล้วก็ก่อนจะถึงโรงพยาบาลมันอาเจียนแล้วนะครับ พอถึงโรงพยาบาลทีนี้ หมอก็สอบถามอาการว่าเป็นยังไงบ้างอาการบอกง่วงนอนครับ อยากจะนอนอย่างเดียว ก็เลย เฮ้ยสงสัยงูกัดแล้วล่ะ งูอะไรงูอะไรไม่สามารถทราบได้ท่านผู้ชมที่เคารพ เพราะเราไม่มีตัวงูไปพิสูจน์ เราไม่มีหลักฐานว่างูอะไรมันกัดเราเพราะตอนที่โดนอ่ะมันเอาไปไม่ได้ไม่ว่าเป็นหัวงูหรือเป็นตัวงู สรุปแล้วหมอก็ไม่กล้าให้เซรุ่มเพราะว่า เดี๋ยวให้ผิดเพราะเซรุ่มต้านพิษมันมีงูหลายชนิดนะครับ พาตัวเข้าห้องฉุกเฉินปุ๊บ ลุงก็อ่า ลุงก็อยู่นั่นนะครับพี่ป้าน้าอาอยู่นั่นหมดนะครับ พ่อใหญ่อยู่นั่นหมด นะครับ ยกเว้นแต่แม่ใหญ่อย่างเดียวพอรู้ว่างูกัดผม ตามรีบตามมาโรงพยาบาลอีกทีเขาบอกว่าเอาญาติญาติช่วยเรียกกันไว้นะหมอบอกช่วยเรียกไว้ไม่งั้นแล้วไปแน่ นะครับ อาการมันเริ่มออกฤทธิ์ สำแดงฤทธิ์แล้วผม หายใจไม่ออกนะครับ ก็เลยหมอเลยรู้อาการ หายใจไม่ออกลิ้นแข็งขาตะไคร้ค้าง จะเรียกใครสักคนนึงก็เรียกไม่ชัด เรียกไม่ออกเลยพูดไม่ได้แล้ว หมอเอาเครื่องช่วยหายใจมาเลยครับปั๊บ ออกซิเจนใส่ปุ๊บนี่ใส่เข้าไปนี่ นะครับ แย่ แย่เข้าไปนี่นะฮะ โอ้ก็นึกในใจโอ้ตายซะมั่งกู นะครับ เลยตัดสินใจเอาละอยู่ไปก็ทรมานเปล่าๆเวรกรรม ก็เลยยกมือขึ้นมาพนมแบบนี้ครับ แนบไว้เหนืออก แล้วก็พร้อมตั้งสมาธิ อธิษฐานว่า หากว่าลูกมีบุญขอให้ลูกอยู่ต่อไป หากว่าลูกจะหมดเวรหมดกรรมเพียงเท่านี้ก็ขอให้ลูกไป อย่างสงบเถอะ อย่าได้มีอะไรมาทรมานอีกเลย ผมตัดสินใจถอดเครื่องช่วยหายใจปั๊บดึงเลยฮะ ดึงปั๊บ หมอรู้อาการจับมัดกระเตียงฮะมัดปั๊บดิ้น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  ดิ้นเงี้ยพอดิ้นดิ้น หมอเอาเซรุ่มมาเสียงเอาเซรุ่มงูงูงูเห่ามาสิฉีดปั๊บก็มานี่ ผลสรุปแล้วเป็นยังไงรู้ไหมครับมันเหมือนกับดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นจนหายไปในที่สุด เราก็เริ่มพูดได้คำแรกที่ผมพูดออกมาหมอ ผมไม่ตายแล้วนะเนี่ยนะนะเออไม่ตายแล้วโอ้ดีใจ นะครับดีใจเป็นอย่างมากทีเดียว ไปนอนโรงพยาบาลอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ มันบวมไม่เลิกเพราะอะไรล่ะสามวันผ่านไปในบวมไม่เลิก หมอก็นัดเข้าห้องผ่าตัดด่วนมันมีพิษที่มันทำลาย เนื้อนี่แล้ว ต้องผ่าออกโดยด่วนคว้านออกโดยด่วนว่างั้น พอเข้าห้องผ่าตัดปุ๊บ ก็มานอนพักฟื้นรวมแล้วเจ็ดวันเจ็ดคืนอย่างที่ผมบอกไว้นั่นแหละครับ ออกมามันก็เลยกลายเป็นแผลเป็นในทุกวันนี้ นะครับเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยที่หลังมือน่ะ นะ เราแผลนี้มันเป็นเครื่องเตือนความจำเราตลอดเวลา ว่า กูรอดมาได้ยังไงวะเนี่ยนึกทุกวันนี้ก็ยังคิดอยู่รอดมาได้ยังไงเนี่ย ปกติแล้วไม่น่ารอดนะครับ มันจะติดตัวเราไปจนตลอดชีวิตไอ้แผลเนี่ยนะครับ จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิตนั่นแหละผมว่าการศึกษาแหละครับ การศึกษาผมไม่เคยจบการศึกษาชั้นใด ไม่เคยจบการศึกษาชั้นใดๆมาก่อนเพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยมันมี ศูนย์อบรมคนตาบอด เขามาติดต่อ เขาลงพื้นที่ เด็กหมู่บ้านนี้ตำบลนี้ มีใครบ้างที่ยังไม่ได้รับการพัฒนา มีใครบ้างที่ยังไม่ได้รับการเข้าถึงจาก สมาคมเราหรือโรงเรียนเรา ให้ออกมาโดยด่วน คนไปคนมาก็มาเจออยู่บ้านผมเนี่ย ปุ๊บอ้าว ชื่ออะไรถามชื่อไปถามชื่อผมก็บอกปุ๊บอ้าว เขาก็มาติดต่อนายกอบตอะไรมากันเต็มหมดผู้ใหญ่บงใหญ่บ้าน นับตั้งแต่วันนั้นเขาก็เลยให้ผมเนี่ยเข้าไปศูนย์อบรม คนพิการ ทดลองต่างๆนานาว่าความจำผมจะดีไหมไอ้นู่นบ้างไอ้นี่บ้าง ผลสรุปแล้ว มีเด็กที่ไป ศูนย์อบรมหลายคนแต่ว่าโดนคัดเลือกไปแค่ สองคนเด็กหมู่บ้านอื่นอีกคนนึงแล้วก็หมู่บ้านผมโดนคัดเลือกไปแค่ผมคนเดียว นะครับ ผมก็เลย ไปนะครับโดนเขาส่งไปนู่น โรงเรียนสอนคนตาบอดแห่งประเทศไทยกรุงเทพนู่นแต่ไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน นะครับผ่านการคัดเลือก ให้เขาไปอยู่ที่นั่น นะครับ หลังจากนั้นที่เรามาอยู่ที่โรงเรียนนั้น มันเป็นชีวิตที่โดดเดี่ยวพี่น้องที่เคารพอ้าว แล้วไหนบอกก็มีเพื่อนเยอะไงเพื่อนมี เพื่อนมีครูก็มีนะครับเขาก็ อำนวยความสะดวกแต่ว่า เรามันเด็กใหม่เขามันอยู่มานานแล้ว ครูก็สั่งนักสั่งหนาว่าเออเดี๋ยวถ้าเลิกเรียนแล้วนะ ให้เพื่อนๆเกาะมือเด็กใหม่ไปด้วยจูงกันไปเป็นขบวนล่ะจะแตกกลุ่ม ไม่งั้นเด็กใหม่อาจจะหลงทางได้ เราก็ต้องอำนวยความสะดวกให้เขานิดนึงว่างั้น ผลสรุปแล้ว พอรับสายตาครูมันบอกว่า เฮ้ยมึงเดินเองก็แล้วกันว่างั้นเอา เวทนาคลันแล้ว
ครับนั่นก็คือเรื่องราวตอนที่หนึ่ง นะครับเรื่องราวกำลัง สนุกสนานเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับ โอ้ความเป็นกำลังใจให้กับน้องออสเราด้วยนะครับผู้ พิการทางด้านสายตานะครับ ก็โปรดติดตามตอนที่สองตอนต่อไปนะครับ อี พีต่อไปเดี๋ยวเราจะมีอัปโหลดก็ตามตอนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ